ครับสวัสดีครับเช้านี้วันอังคารที่ยี่สิบแปด อ่าเป็นวันอังคารที่ สิ้นเดือนพอดี กุมภาพันธ์ ปีนี้ก็ มีสามร้อยหกสิบห้าวัน วันนี้เลยได้นำพระซุ้มกอ อ่าของคุณแจนะครับที่เป็นพระหิ้งที่เก็บไว้ เอาออกมาให้ท่านชม อ่าส่วนใหญ่เนี่ยจะพระพระของคนเก่าคนโบราณเนี่ย โอกาสนี่แท้สูงเลย อันนี้เป็นพระซุ้มกอพิมพ์นิยมอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตามที่ ได้กัน ส่องดู โอ้ของคุณตาเนี่ย ไม่ธรรมดานะพระเก็บบนหิ้ง ดูด้านหลังครับ โอ้แท้เลยนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ เนื้อดินเผา สวยทีเดียวครับ หายากนะครับพระซุ้มกอ ใครมีเนี่ยถือว่า ไม่จนเลยแหละครับมีกูไว้ไม่จนนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เขาเล่นหากันนะครับแต่คงจะไม่ได้ปล่อยแล้วครับเพราะว่าเป็นพระของคนแก่ แต่ท่านให้มาลงดูให้ เอามาให้ คณะทีมงานชมนะครับแล้วก็ได้ลง ลงคลิป พระเก่าๆพระแท้ นะครับ นี่นะครับพระซุ้มกออู้ลึกมากเลยนะครับร่องแขน แล้วก็เส้นประภามณฑลไม่จอดนะครับ แล้วก็ ฐานนี่ก็เรียงเป็นเม็ดสวยทีเดียวครับฐานบัวเล็บช้าง ดูกระหนก กระหนกใหญ่โอ้สวยทีเดียวครับ แล้วก็มีร่องรอยความความเก่า ความเก่านะครับมีอายุ หลายร้อยปีนะครับซุ้มกอ ครับ สวยทีเดียวครับ พระหิ้ง พระผู้เฒ่า เป็นเนื้อดินเผา สวยทีเดียวครับสำหรับพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยม ครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ทีมงานคณะ เต้นรถและก็คณะ รัฐพลมอเตอร์นะครับ ครับก็ชมในคลิปนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพระ องค์ไหนบ้างที่ น่าจะใช่นะครับ องค์ไหนที่อาจจะไม่ถึง ก็อยู่ที่ อายุพระแล้วครับ ความเก่า ครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ